สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเย็นพี่น้อง วันนี้อากาศดีพี่น้องเอ้ยฝนตกแต่เมื่อคืนครับผม วันนี้ขับพาเข้าครัวคือเก่าพี่น้อง วันนี้พามาดูอาหารที่ผมชอบเลยพี่น้องดีใจหลายวันนี้ ได้กินของหมักอีกแล้วพี่น้องของชอบผมครับข้าวคลุกกะปิครับพี่น้อง นี่แม่ครัวทำข้าวคลุกกะปิให้กิน ชอบหลายพี่น้อง มาเบิ่งแม่ครัวตอนนี้กำลัง หั่นหมูอยู่พี่น้องเตรียมทำหมูหวานก่อนทักทายพี่น้องหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ พี่น้อง <laughs> เฮ็ดน้ำกินสู้กินอีกแล้วค่ะวันนี้เฮ็ดข้าวคลุกกะปิค่ะ
ของหมักพี่น้องยังชอบเลย
มากินนำกันเด้อค่ะข้าวคลุกกะปิบ้านนอกบ้านนา
แซ่บ มีผัก
หั่นหมูอยู่ค่ะหั่นแล้วก็เสียไปเฮ็ดหมูหวานเนาะค่ะ
กินป่นกินเจียวกินเขียดกันพี่น้อง
มาเบิ่งนำกันพี่น้องข้าวคลุกกะปิบ้านนาสิเป็นจังได
มาหั่นหมูก่อนพี่น้องไปทำหมูหวานครับ มาเบิ่งนำกันอีกทีเด้อครับพี่น้อง นะครับพี่น้องอันนี้ก็เตรียมทำหมูหวานพี่น้องทอดหมู หมูสามชั้นพี่น้อง กระเทียมลงไป
กระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะตำใส่กันนะคะ เกลือให้มันหอมกัน ใส่หมูลงไปเลย
หมูไปรวนพี่น้อง
โอ้หอมค่ะหอมค่ะ ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปผัดให้มัน
เคี่ยวหวานเคี่ยวหวานพี่น้อง
เคี่ยวหวาน
เคี่ยว หวาน ทำหมูหวานพี่น้อง
จะเพิ่มน้ำตาลให้มันใหม่นิดหน่อยแล้วค่ะ เฮ็ดง่ายๆเลยเคี่ยวง่ายๆเลยค่ะเคี่ยวด้วยห่อหมูนี่แหละ <laughs> เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนน้ำตาลละลาย เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยค่ะ เพิ่มสีสัน มักดำหลายใส่หลายๆเนาะค่ะ
พอแล้ว
ใกล้ๆไม่ใกล้ๆใส่อีกจักหน่อยนะคะ
โอ้หน้าตาสวยแล้วพี่น้อง
เอาฮ้อน เติมน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำล้างครกแล้วน้ำตำกระเทียม
ปรุงรส
เครื่องค่ะใส่รสดีนะคะ ใส่ผงนัวจังหน่อย ขาดไม่ได้ พอแล้วพี่น้อง นัวแล้วหวานออกหวานแล้วค่ะ พอดีแล้วค่ะ สิเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องจนน้ำมันบุ้มจังหน่อย เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจะกระเบื้องน้ำกันนะพี่น้องเนาะมาเบื้องน้ำกันนะพี่น้องปิดฝาไว้ค่ะ
นะครับพี่น้องเริ่มข้นแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
เริ่มข้นแล้วพี่น้อง
คนแล้วค่ะพี่น้องพอแล้วเนาะค่ะสมี
พี่น้องโคตรเหลือแค่นี้แหละ
ค่ะวันนี้หมูหวานเฮาเรียบร้อยหอม นัวคักแซ่บนัวคักเลยค่ะ
เด้อพี่น้องนี่เสร็จแล้วครับผม หมูหวานหมูหวานพี่น้อง กินก็น้ำพริกกินก็ ข้าวคลุกกะปิพี่น้องพูดผิดข้าวคลุกกะปิ ครับพี่น้องมาเก็บถั่วกันพี่น้อง วันนี้ก็พามาเก็บถั่ว ถ่ายกล่องนาเนาะถ่ายเอง พี่น้องถั่ว ที่สวยพี่น้อง มดแดงก็เยอะ โอ้มดแดงพี่น้อง แดงมาทำรัง นี่พี่น้อง เห็นบ่น้อนี่ ถั่วปลูกเองพี่น้องหวานหวาน เก็บถั่วไปกินกับน้ำพริกกะปิพี่น้อง ไม่ใช่น้ำพริกกะปิโอ้ยผมก็พูดผิด ข้าวคลุกกะปิเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องถั่วที่สวยพี่น้อง กรอบๆหวานๆพี่น้อง หวานจริงถั่วนี่พี่น้อง หวานแบบหวานกินเล่นเลย หวานกินเล่นเลยพี่น้อง หมดก็เยอะ หมดหลายพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องพอแล้วครับ พอแล้วพี่น้อง ถั่วสวยๆพี่น้อง สวยๆกรอบๆหวานๆ ปลูกเองพี่น้องเอ้ยปลอดสารพิษแน่นอนครับ หมดกะกัด พี่น้องเราได้ถั่วมาแล้ว ถั่วสำนีพอแล้วพี่น้อง กิน มาเด้อพี่น้อง มากินน้ำกันครับ ครับพี่น้องเครื่องเซ็ตแล้วพี่น้องนี่ มองเห็นบ่น้อพี่น้อง หมูหวานเราพี่น้อง ไข่ กุนเชียง ถั่ว ฝักยาวเลยพี่น้อง หอม พริกสด แล้วก็มะม่วงพี่น้อง หวานเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวหวาน อันนี้ก็ถึงพัดเข่าครับเหลือเข่าพี่น้อง แม่ครัวกำลังพัดเข่าครับผม พี่น้องแล้วก็ใส่กะปิลงไปพัดพี่น้อง
ใส่กระเทียมใส่กะปิค่ะกะปิผัดเอาเนาะพี่น้องบอกไปคลุกให้เขา ผัดเอาสีมันสีหอม
มืดหน่อยเด้อพี่น้อง
กะปิกุ้งค่ะ กุ้งหวานพี่น้อง
นี่พี่น้องกะปิกุ้งหวาน
แซ่บ กะปิกุ้งหวาน
ผมเอาไปใส่มะม่วงกินหมดละ
เห็นแล้วเนาะค่ะเหมือนจังไง หอมค่ะหอมหอมกินกะปิออกแล้ว เอาสิใส่เข่าลงไปเลยเนาะค่ะ โอ้ยเข่า กบเข่าเอ้ย เข่าแห้งเลย
ให้พี่น้อง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วพี่น้อง
เติมกันค่ะพี่น้อง พอดีเลยค่ะแซ่บแล้ว
แซ่บๆพี่น้อง
บ่ต้องปรุงเลยค่ะ กะปิยังดี
มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
นัวนัวพี่น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้วมากินข้าวคลุกกะปิน้ำกันค่ะบัดนี้ ข้าวผัดเสร็จแล้วพี่น้องหอมกะปิ ยั่วๆค่ะ
มากินน้ำกันครับพี่น้องหิวแล้วหิวแล้ว กินน้ำกันพี่น้อง ทำให้น้องภูมิใจก่อนพี่น้อง ข้าวคลุกกะปิ
หมูหวาน
หวานพี่น้องให้เด็กหน่อยก่อน
<laughs> ภูมิใจเอาบักม่วงมาลูก
จะเอาที่จำหนู
น้องโลกมันชอบกินกุนเชียงมัน
จะเอาอันนี้
เอออันนี้แม่ก็ใส่ให้แล้วนี่เอาลูกอ่ะ เอาบักหลาไปนั่งกินมาเนี่ยโอ้ยขา อย่ามาพี่อย่ามาพี่อย่ามาพี่ สวัสดีครับไปลูก
วันนี้มากินข้าวกัน
โอ้ย
โอ้ย
มากินข้าวเลยมากินข้าว
ไม่กินข้าวคลุกกะปิน้ำกันครับ พ่อไหมลูก
มาเขากินกันจัง
ไม่กินข้าวคลุกกะปิ
เรามาเข้ากินกันเยอะ
อร่อยนะ กินน้ำกันเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเตรียมใส่จานกันค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะ ใช่ปะลูกอร่อยไหม
พ่อ
ครับ
ครับครับ
อยากใส่
เอายังลูกกินให้เบิดก่อนยังใส่ กินมาเห็นไหมนี่
พี่น้อง
อ่ะ
มับโอ้ผมใจแซ่บใหญ่พี่น้อง
ใส่ถั่ว กะปิข้อคุกกะปิเครื่องแน่นๆเลย เด้อพี่น้องกับคุกกะปิบ้านนอกบ้านนา
พอแล้วไม่ต้องเยอะ
แซ่บพี่น้องเขานี่แซ่บคักเลยค่ะกะปิด้วยนัว ตามด้วยหมูหวานแซ่บปะลูก
นี่อะไร
อย่าพึ่งหลายกินก็ได้เหือ
พี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
มากินน้ำกันด้วยค่ะ
พี่น้อง กินน้ำกันเด้อครับข้าวคลุกกะปิโอ้ภูมิใจแซ่บบ่
แซ่บยกนิ้วกันนะลูกแซ่บยกนิ้วก่อน
ภูมิใจ แซ่บไหม แซ่บแซ่บ แซ่บ เสร็จแล้วครับพี่น้องข้าวคลุกกะปิพี่น้อง
ได้
มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง3 จาน
อยากเอาไป
ยังเหลืออีกพี่น้อง มาเอาไปกินเด้อพี่น้อง
เฮียแล้วเฮียแล้วกินดีๆ
กินข้าวคลุกกะปิน้ำกัน
นะคะพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆค่ะ
บอกเอาช้อนเนี่ย
ข้าวคลุกกะปิแซ่บๆ
เอาอะไรลูก
มาเถอะ
พอพี่น้องมาซิมน้ำกัน
มากินจังเลย
กุ้มใจกินมั้ย
มีหมูด้วย <coughs> มะม่วงด้วย
ผัก
อืมอร่อยมากเลย
อยาก อันนี้
ของลูก
เอาอะไรภูมิใจ
มา
ฮะ
มาเถอะ
ปลาชัว เอาชัวเอาใส่ไป
อ๋อ
กินในมดเต็มจานเลยอยากได้ยังเอามด
อืมมีมะม่วง
ถ้าจะอยากได้
ทำไม
โอ้กินแบบปีคำแล้วเพชร
ก็ เอาไม่เคลียร์เคลียร์ใส่
ครับไปขับพี่น้องครับ ได้บอกมองเพิ่นเอาอยู่
อยากเอาอันนี้
เอาเลย
มักดื้อมักแย่งเขาคนนู้นคนนี้
ครับครับค่ะ ในขันทองมากินน้ำค่ะกินว่าเป็นพะนะ ต้มเกี๊ยวให้แล้ว ในขันทองกินอาหารไทยว่าเป็น
อาหารไทยหรืออาหารลาว
ไม่ใช่
ก็จะเห็นแล้วไม่ทานหนาดำเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ขั้วหนาดำเมื่อแล้ว แซ่บหอมครับ ไปว่าเขาไม่จ่าย
ยังไม่รู้กับข้า
น้องน้องกินเยอะแล้ว
ทำยังไง
มี
เอา
ยังไงเลยค่ะ
อันนี้
เอาอะไร
อืมให้เออให้น้องไปให้น้องไป
โอ้แย่งเขา นี่ก็มีหรอก
เมื่อก่อน
ไปให้มันหมด หมักกวนหมักแย่ง หมักดื้อ นี่พี่น้อง
เขานอกบ้านอีกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> เดือนไง อายุมื้อนี้มันบ่ค่อยแดด
ไปมาดีค่ะไปดี
เสียค่ะแต่ผมจะงองยองแล้วพี่ งองหลุดหลุด
แซ่บค่ะแซ่บเกิดมาก็บ่เคยได้กินหรอกค่ะนี่ มันก็ได้กินนี่ล่ะ แม่ครัวใหญ่มาอยู่ละเอียดค่ะ เพื่อได้กินแล้วบัดนี้ มากเลย
กินดี
กินมะม่วงเลยมะม่วงกับข้าวก็พอ นี่เห็นไหมยายใส่มะม่วงกับถั่ว
มันกินแย่
หมดแล้วพี่น้องผม กินแล้ว
หมดจานเลยค่ะ
เมื่อวานนี้
หมดจานเลยพี่น้องแซ่บแห้งค่ะ
พี่น้อง
ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
แซ่บแห้งพี่น้องที่เบิ้ลอีกอยู่
กินเยอะค่ะนี่